รถ SUV สภาพไปสวยมือแรกสภาพป้ายแดงขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda hrv หนึ่งจุดแปด e vtec Gear Auto ปี สองพันสิบหก แท้ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ด้านหลังสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เก้าพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างสุดๆเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ มือแรกไมล์แท้สภาพป้ายแดงเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ